สวัสดีครับ สมาชิกหวยลาว หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับ งวดประจำวันที่ 27 ธันวา 66 นะครับ เป็นงวดประจำวันพุธที่ 27 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ 25 นะครับ มาคำนวณนะครับ ลาว 5 ตัวของวันที่ 25 นะครับ หลัก 10 สูตร 5 คงที่ หลักหน่วยสูตร 2 คงที่ ลาว 5 ตัวของวันที่ 25 ก็จะมีนะครับ 1 5 7 6 7 ยกมาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ให้เด่น 7 ให้วิ่ง 7 นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่ยังไม่เข้าตรงๆนะครับ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 7 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ สายวิ่งสายรูดน่าจะเข้านะครับ ตามต่อวันที่ 27 นะครับ เรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ หลัก 10 นะครับ 2 1 เป็น 2 7 4 28 ดึง 7 มา บวก 5 คงที่ หลักหน่วยครับ ดึง 1 มา 7 มา 7 4 28 บวก 2 คงที่ ก็จะได้นะครับ หลัก 10 นะครับ 2 บวก 8 บวก 7 บวก 5 22 หลักหน่วยนะครับ 1 บวก 7 บวก 8 บวก 2 เท่ากับ 18 โอเค ก็จะได้นะครับ 28 สรุปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 ตัวตรงไปกับบนล่างก็คือ 28 82 ตัวกันนะครับ 18 81 22 นะครับ แล้วก็มีอีก 3 สูตรใหม่นะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ สามสูตรใหม่ก็จะมีนะครับ 95 59 04 40 94 49 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ทีเด็ดนะครับ งวดเมื่อกี้ก็เข้าเลขวิ่งนะครับ วิ่ง 7 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้นะครับ เด่น 2 วิ่ง 8 ใครที่ยังไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับ จับเลขเด่นเลขวิ่งผมไปใส่เลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ